สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันทุ่มเคิ่งนะครับ ของวันที่ 22 มิถุนายน 2565 เนาะพี่น้อง อยู่หม่องเก่านี่แหละ สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลขวาวไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ เห็นบ่พี่น้อง กำลังหัดฮ้องพี่น้อง ผมก็อยู่ได้ 2 เดือนก็ฮ้องอะพี่น้อง ประมาณ 20 ตัวโลนี่แหละผมว่านะครับ บ่เกินนี่ ประมาณ 20 ตัวโลนะพี่น้อง อยู่นี่ประมาณพอ 10 โลบ่นี่ ประมาณจัก 30 โลนะครับ นี่ พี่น้องท่านใดอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้อง สำหรับเอฟซีชาวโนนราศี โคกราม หนองสะพัง ประมาณ 20 ตัวโลนะครับ บ่เกินนี่นะครับ ตัวใหญ่ อันตัวใหญ่ก็ประมาณ 15 ตัวโลนะครับ กำลังพอหมกพี่น้อง มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ โทรสั่งเลยนะครับ 0969498971 กิโลละบาทเดียวพี่น้อง บาทเดียว ใบแดง ใบแดงเดียวหรือพี่น้อง แดงเดียว กิโลละใบแดงเดียวนะครับ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง งามงามพี่น้อง กำลังพอหมกดี พอป่นดีๆ เนี่ยพี่น้อง สำหรับพี่น้องโนนราศีโคกรามเด้อพี่น้องเด้อ คันทางอื่นบ่ได้ไปส่งหรอกมันหน่อยนะพี่น้อง บ่พุ่นกำลังสิใหญ่มันตามกันมานะครับ หน้าบ่อใบแดงเดียวนะครับ นี่ ลูกกบ ประมาณจัก 2 เดือน 2 เดือนนี่นับตั้งแต่พุ่นเด้ นับตั้งแต่ฮวกเลยเนี่ยนะครับ คันอีกครึ่ง อีกสัปดาห์หนึ่งก็สิ อีก 2 สัปดาห์ก็สิเป็น 2 เดือนครึ่ง มันสิเป็นกบเดือนครึ่งบ่ล่ะ ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับ 15 ตัวโล 10 ตัวโลหมดแล้วนะครับ นี่ มีอยู่ประมาณ 30 โลรวมแล้วนะครับ นี่อยู่ในหมดบ่อนี่ นี่พอ 500 ตัวบ่นะครับ ผมกาเบิ่ง 30 โลได้อยู่พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ผมมันตักขึ้นหน่อยๆ หนักตึงเลย 6 โลไหมพี่น้อง เอฟซีโทรมาเอาจัก 5-6 โลเนี่ยพะนะ เต็กเลย 6 โลนะครับ ตักหน่อยๆ นึงหนักตึงเลยนะครับ กำลังน้ำหนักดีพี่น้องครับ กำลังอ้วนท้วนสมบูรณ์ แต่ว่าคันจ่งไว้อีกข้างในอีก 5 ตัวโล 6 ตัวโลงามเลยเด้อพี่น้องนะครับ นี่ สำหรับเอฟซีเด้อพี่น้องเด้อ แถวโนนราศีโคกราม หนองสะพังนะครับ หม่องอื่นบ่ได้ไปส่งดอกพี่น้อง หน่อยนะครับ กิโลหนึ่งกับใบแดงเดียวนะครับ นี่ พอได้ซื้ออาหารมาให้หมู่น้องๆ เขากินนะพี่น้อง พอได้ซื้ออาหารเติมน้ำมันไปเฮ็ดงานพี่น้อง เพราะว่าอาชีพหลักก็คือทำงานนะครับ ราชการตำรวจ อาชีพรับราชการตำรวจนะครับ อาชีพเป็นอาชีพเสริมนะครับเลี้ยงกบนะครับหัดเลี้ยงศึกษานะครับ เป็นการศึกษาก่อนเกษียณอายุ คันเกษียณแล้วก็สิมาเลี้ยงกบนี่แหละพี่น้อง ก็สิบ่เลี้ยงหลายดอกก็เลี้ยงประมาณซ้ำกันนี่แหละนะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับพอได้เติมน้ำมูกน้ำมันแต่ละมื้อ นะครับ พอได้แบ่งปันพี่น้อง ซื้อโลนึงก็สิแถมประมาณ2 ขีดผลละอย่างต่ำผมว่า โลละขีดเนาะ2 ขีดมันหลายโพดแถมโลละขีดนึงนะครับ ซื้อ1แถม1นะครับซื้อ1โลแถม1ขีดนะพี่น้องซื้อ1โลแถม100 กรัมหมดแล้วพี่น้อง <laughs> เอาแถม1ขีดมันสิเข้า2 ขีดที่เขาละว่าย่ามผมสั่ง ผมย่านพี่น้องได้หน่อยผมมักสิให้ได้หลายพี่น้อง กบหมูนั่นคือกันตัวละ2 บาทผมก็ลดราคาเหลือบาท50 สตางค์นะครับอยากให้พี่น้องหลายๆเพื่อว่าพี่น้องเลี้ยงง่ายๆง่ายไวๆขายเร็วๆได้เงินไวๆพี่น้องมันเป็นการส่งเสริมอาชีพนะครับ นี่ หัวอาหารแพงกับซ้ำแล้วพี่น้องเด้อเห็นว่าอ้วนดีว่ากบผม ผมไปกินมื้อเดียวเท่านี้เนี่ย ผมมากินหลายเรื่องหัวอาหารแพงนะครับ นี่วิธีการของผม ว่าแต่อย่าให้เขาขาดมือละครั้งนะครับให้กินเลยมือละครั้งก็พอมันไงล่ะนะครับ มื้อเช้าผมว่าให้กินนั่นจักบ่นะครับ วิธีการ เอาตัวรอดนะครับก็คือบ่ให้กินจักบ่เรื่องเช้านี่ เขาก็เสยนะครับเขาชินล่ะนะครับพอจำแรกก็ให้กินพี่น้อง เมื่อได้ฝนตกสีเย็นๆแน่ก็บ่ให้กินนะครับนี่การเอาตัวรอดในการอาหารแพงนะครับ มันบ่แพงปานใดดอกขึ้นก็เก่าปีกายนี่ก็600ปีนี้ก็650นะพี่น้องขึ้น50 บาทนะครับ ปีหน้าก็700อยู่นะขึ้นไปเรื่อยนะพี่น้องเขาควบคุมเขาบ่ได้นะครับอาหาร มันขึ้นภาวะเศรษฐกิจ นะครับ น้ำมันขึ้นยังก็ขึ้นน้ำนะครับการเศรษฐกิจการนี่มันเป็นหน้าที่ของ มันเป็น demand supply ก็แล้วกันนะพี่น้อง อันไหนถืกอันไหนหลายก็ถืกอันไหนน้อยก็แพงนะครับพี่น้อง กบคือกันกบหลายกบก็ถืกลงนะครับ กันกบน้อยกบก็แพงนะครับ ตอนนี้ในอนาคตไว้ๆนี่เดือน2 เดือนข้างหน้านี่กบสิถืกกบสิแพงเพราะมันตอนนี้มันถืกพี่น้อง เพราะพี่น้องเลี้ยงหลายตอนนั้น ตอนใหม่ๆมันแพงเนี่ยตอนต้นปีว่าล่ะ รุ่นละ100นะครับหน้าบ่อโลละ70-80 บาทนะครับ ต่างคนต่างเลี้ยงใส่กันบัดนี้ลงแล้วพี่น้องกบหลายนะครับ หลายมาเป็นเดือนแล้วว่า ผมโทรไปทั้ง FC ทั้งกาฬสินธุ์แหละถามแล้วว่ากบหลายบ่หลายขนาดเลยแล้วว่ากบลงเลยอย่าไปเฝ้าเลี้ยงเลยแล้วว่า แต่เดี๋ยวนี้แล้วเริ่มสิเหมือนแล้วกบ นะครับเริ่มสิมีคนโทรมาถามแล้ว นะครับ ก็ลูกกบก็บ่มีคนมาถามอะไรดอกก็อยู่ไกลๆนะครับบ่ได้เลี้ยงบ่ได้นี่หลายมันเลย บ่ทันได้เฮ็ดหลายนะครับไปปลายปีเขาสิเฮ็ดนะครับ อัน FC โทรมาถามดูจังสิเฮ็ดนะครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่าเฮ็ดพอได้ขายไปนะครับ ลูกกบนะครับ แต่ตอนนี้ขายกบ งามๆไปซะก่อน นะครับ พอพยุงคอกพยุงบ่อไปเรื่อยนะครับ เติมน้ำมูกน้ำมันไปเฮ็ดงานนะครับซื้อหัวอาหารซื้อหยังให้กินเขากินนะครับ เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเอาซ้ำนี่ละคลิปนี่ ปลูกต้นตะไคร้ไปแล้วเด้อพี่น้องอย่าลืมกดซับสไครต์เด้อกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ